เอาล่ะ ผมจะไปอย่างรวดเร็วเลยละกัน ในช่วงปลายปีที่แล้วไปจนถึงครึ่งปีแรกนี้ น่าจะได้ยินผมพูดไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว ถึงการเดบิวต์ของวงเกิร์ลกรุ๊ปใหญ่ๆถึง 4 วงด้วยกัน นั่นคือ IVE Kep1er NMIXX และ LE SSERAFIM แต่นอกจากวงที่กล่าวมา ก็ยังมีศิลปินหรือวงเกิร์ลกรุ๊ปอีกจำนวนหนึ่ง ที่เริ่มที่จะประสบความสำเร็จหรือกำลังมีกระแสเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งใน Thumbs Pop Up คอนเทนต์อิสระที่เกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหันคอนเทนต์นี้ ก็อยากจะมาพูดถึงพวกเธอเหล่านี้กันสักเล็กน้อยครับ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอตัวนี้ รู้หรือไม่ว่าช่อง Thumbster มีเปิดรับสมัคร Membership แล้วนะ โดยไม่ว่าจะเป็นสมาชิกระดับไหนก็ตาม ก็จะได้สิทธิพิเศษในการใช้อิโมจิสายเคลมอย่าง My Main หรือกดโกรธ ตามคอมเมนต์ของวิดีโอ หรือในรายการ Monday Night Thumbster ทุกวันจันทร์ อย่ารอช้า กดสมัครที่ใต้วิดีโอตัวนี้ หรือกดไปที่ลิงก์ใน description ของวิดีโอตัวนี้ได้เลยครับ เมื่อกด subscribe และแจ้งเตือนเนื้อหาใหม่ๆกันแล้ว ก็มาชมเนื้อหาในตอนนี้ได้เลย คนแรกคืออเล็กซาหรืออเล็กซ์คริสตินหญิงสาวชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี ที่มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินเคป๊อปมาตั้งแต่เล็กๆ โดยเธอก็เคยเข้าร่วมการออดิชั่น Rising Legend ที่จัดโดยเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Soompi ร่วมกับค่ายเพลงชั้นนำของเกาหลีทั้ง JYP และ Cube ซึ่งเธอก็ได้อันดับหนึ่งในสาขาเต้นถึง 2 ปีซ้อน แต่ก็ไม่เคยได้เซ็นสัญญากับ 2 ค่ายนั้น แต่สุดท้ายเธอก็ได้เซ็นสัญญากับ CB Label ซึ่งเป็นค่ายเพลงที่ก่อตั้งโดย Sunny Bros ค่ายวิดีโอโปรดักชันชั้นนำของเกาหลี ที่หลังจากทำ MV ให้ศิลปิน K-POP คนอื่นอยู่นาน ก็มีเธอกลายเป็นศิลปินของค่ายเป็นคนแรก แต่หลังจากที่เธอเข้าฝึกได้ไม่นาน ในปี 2018 เธอก็ถูกส่งเข้าไปที่รายการ Produce 48 ซึ่งในฐานะคนที่ดูรายการนี้ ผมแทบจะจำเธอไม่ได้เลย ยกเว้นซีนนี้ซีนเดียวเท่านั้น และตัวอเล็กซ่าเองก็อยู่กับรายการได้ไม่นาน เธอก็ต้องตกรอบไป แต่หลังจากนั้นในปี 2019 เธอก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในนามว่าอเล็กซ่าซึ่งแม้ว่าจะมีกระแสไม่มากนักในเกาหลี แต่ด้วยทุนโปรดักชันมิวสิกวิดีโอที่ค่อนข้างสูง และเพลงที่ค่อนข้างจะติดหู ก็ทำให้เธอเริ่มสะสมกระแสโดยเฉพาะในฝั่งอินเตอร์มากขึ้นเรื่อยๆ
We gon' drop it like a bomb.
และน่าจะเป็นศิษย์เก่าคนหนึ่งของ Produce 48 ที่มีผลงานสม่ำเสมอมากที่สุด ซึ่งก็ต้องชมค่ายที่ไม่ทอดทิ้งเธอ แถมยังเปิดโอกาสให้เธอรับงานในด้านต่างๆ มากมาย แต่งานที่สำคัญที่สุดก็เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ นั่นก็คือการเข้าร่วมแข่งขันรายการ American Song Contest ของช่อง NBC ซึ่งเป็นรายการประกวดของฝั่งอเมริกา
Feeling up, I think I'm in trouble. Bet that you let me down by double.
และสุดท้ายเธอก็ได้กลายเป็นผู้ชนะของรายการ ซึ่งมันก็ทำให้เธอได้ปรากฏตัวในสื่อใหญ่ๆ มากมาย ทั้ง Kelly Clarkson Show และงานพรมแดงใน Billboard Music Awards ปี 2022 ซึ่งจากประสบการณ์ทั้งหมดนี้ ก็หวังว่ากระแสในฝั่งเกาหลีของเธอจะเพิ่มขึ้นไปอีกขั้น เพราะเธอเป็นเด็กที่มีความสามารถจริงๆ ครับ วงต่อมาคือ Billlie ที่เอาจริงๆ ผมก็เคยมีการพูดถึงบ้างแล้วพอสมควร ว่าพวกเธออาจจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่วงหนึ่งที่มีการเดบิวต์ที่unique ที่สุดในปีก่อน
By the missing 구해줘
ซึ่งผลงานทั้งสองครั้งของพวกเธอในปีที่แล้วก็จัดอยู่ในระดับที่ใช้ได้ และสมาชิกของวงหลายคนก็ได้รับความสนใจตั้งแต่ต้น ทั้งมุนซูอา เด็กฝึกในตำนานของ YG และน้องสาวของมุนบินแอสโตร ซูฮยอน ผู้มีประสบการณ์ในรายการ Survivor มากมาย ทั้ง Produce 101 และ Mix 9 แต่หลายคนน่าจะจดจำเธอได้มากที่สุดกับบทบาทในเว็บดราม่าเรื่อง A-Teen ที่มีกระแสที่โด่งดังเป็นอย่างมาก รวมถึงหลังจากที่เดบิวต์ไปแล้วครั้งหนึ่ง วงก็ได้เพิ่มคิมซูยอน ที่เพิ่งจบการแข่งขันรายการ Girls Planet 999 ด้วยอันดับที่ 10 มาสดๆร้อนๆและเปลี่ยน stage name ใหม่ของเธอเป็นชอน ที่ทำให้วงมีกระแสเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน comeback ล่าสุดของพวกเธอ เมื่อบิลลี่ได้ขึ้นแสดงเพลงนี้ในรายการ Simply K-pop และช่อง YouTube ของรายการได้อัปโหลด fancam ของ member ที่ชื่อสกิขึ้นมา เพียงแค่ช่วงเวลาไม่กี่วัน fancam นี้ก็กลายเป็นไวรัลไปทั่ววงการ ด้วยความเล่นหูเล่นตาเก่งและการเปลี่ยนสีหน้าสุดฉับไว ก็ทำให้ซึกิดังในชั่วข้ามคืน และเพลงนี้ก็กลายเป็นเพลงที่มีกระแสมากที่สุดของวงทันที ซึ่งแม้ว่าในปัจจุบันยอดต่างๆของบิลลี่มันอาจจะยังไม่สูงมากเมื่อเทียบกับวงอื่นๆ แต่ตอนนี้พวกเธอถือว่าเป็นวงวงหนึ่งที่น่าจับตาเป็นอย่างมาก เพราะสื่อใหญ่ต่างๆ ให้ความสนใจกับพวกเธออย่างมากมาย แม้กระทั่งรายการที่โด่งดังในเกาหลีอย่าง Knowing Brothers ยังได้เชิญเธอไปเป็นแขกในรายการพร้อมกับเลอเซราฟิมเลยทีเดียว ก็มาดูกันครับว่า comeback ครั้งหน้าของพวกเธอจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน วงสุดท้ายที่อยากจะกล่าวถึงในวิดีโอตัวนี้ ก็คือวงที่มาจากรายการออดิชั่นที่ชื่อว่า My Teenage Girl รายการออดิชั่นของช่อง MBC ที่มีการลงทุน production ค่อนข้างสูง และแม้ว่ากระแสโดยรวมจะสู้ Girls Planet 999 ไม่ได้ รวมถึงกติกาที่แอบชวนงงในช่วงท้ายๆ แต่สุดท้าย line up ของวงก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจพอสมควร เพราะได้เด็กที่มีความนิยมตลอดทั้งรายการและมีความสามารถมากมาย ทั้งคิมซองยู พักโบอึน คิมลีวอน และยุนแชวอนเข้ามา ส่วนอันดับหนึ่งของรายการอย่างวอนจีมิน ที่เรียกได้ว่าพลิกล็อกขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง ก็เริ่มเป็นที่พูดถึงในด้านของ visual โดยเริ่มถูกจับลงไปอยู่ในคลาสเดียวกับ visual รุ่นใหม่คนอื่นๆเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รายการยังได้ม้ามืดอีกคนอย่างฮงเฮจู ผู้มาจากเอกเต้นของโรงเรียนโสภา ซึ่งมาจากห้องเดียวกับนักเต้นมากความสามารถคนอื่นๆ ทั้งดายอนเคปเลอร์ ทีมเทิร์นส์และนิวเนียน อันดับ 1 และ 2 ของรายการ Street Dance Girl Fighter อีกด้วย และคนสุดท้ายคือมยองฮองซอ เด็กสาวผู้เคยมีประสบการณ์เป็นไอดอลมาก่อนแล้ว โดยเธอได้เคยเดบิวต์ในวง Busters ร่วมกับอนาคตสมาชิก Kep1er อีกคนอย่างเยซอ จึงทำให้วงนี้มีทั้งความสามารถและประสบการณ์มากล้นเลยทีเดียว พวกเธอทั้ง 7 คนกลายมาเป็นคลาสซี่ ขึ้นโปรโมทในรายการเพลงแทบจะทันทีหลังจากที่แข่งจบ และเดบิวต์อย่างเป็นทางการในวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมากับเพลง Shutdown ซึ่งแม้ว่าวงจะเดบิวต์จากค่ายที่อาการน่าเป็นห่วงอยู่บ้าง และยอดขายอัลบั้มก็ไม่ได้สูงนัก แต่ก็ต้องยอมรับว่าผลงานการเดบิวต์ของพวกเธอนั้นไม่เลวเลยทีเดียว แถมช่องที่ปั้นพวกเธอมาตั้งแต่ในรายการอย่าง MBC ก็ดูจะให้การสนับสนุนพวกเธออย่างเต็มที่ ให้ออกรายการใหญ่ๆ และสร้างกระแสให้พวกเธอมากพอสมควร และภายในเดือนเดียวกันนี้เอง พวกเธอก็จะมีผลงานใหม่ปล่อยออกมา เรียกได้ว่าโปรโมทกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าแผนการคงกระแสให้พวกเธอเรื่อยๆแบบนี้ จะช่วยให้พวกเธอประสบความสำเร็จหรือไม่ ส่วนผมก็ได้แต่ภาวนาว่า ขอให้ค่ายนี้โปรโมทเธออย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเท่านั้นเอง ก็จบกันไปแล้วกับ 3 ศิลปินที่ผมอยากพูดในวันนี้ มารอติดตามกันครับ ว่าเส้นทางของพวกเธอจะไปได้ไกลแค่ไหนกัน ขอขอบคุณสมาชิกระดับเดบิวต์รายชื่อดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ และถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจผมกันเยอะๆนะครับ